ขั้นตอนการทดสอบหาความข้นเหลวปกติของปูนซีเมนต์ วัตถุประสงค์ เพื่อทดสอบหาปริมาณน้ำที่เหมาะสมสำหรับผสมกับปูนซีเมนต์เพื่อให้ได้ซีเมนต์ที่มีสภาพความข้นเหลวปกติ วัสดุที่ใช้ในการทดสอบ ปูนซีเมนต์ปอร์ตแลนด์ประเภทที่หนึ่ง น้ำสะอาด เครื่องมือการทดลอง เครื่องมือทดสอบแบบไวแคท เครื่องชั่งสามารถอ่านค่าได้ละเอียด ศูนย์จุดหนึ่ง กรัม กระบอกตวง เกรียง ถุงมือยาง ถาดผสม กรวยตัก ขั้นตอนการทดลอง คำนวณปริมาณน้ำที่ต้องใช้โดยใช้สูตรการคำนวณ กรณีใช้ปูนซีเมนต์ ห้าร้อย กรัม นำ ห้าร้อย คูณ ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ หาร หนึ่งร้อย เท่ากับใช้น้ำ หนึ่งร้อยยี่สิบห้า มิลลิลิตร การเตรียมซีเมนต์ หนึ่ง ชั่งปูนซีเมนต์ตัวอย่าง ห้าร้อย กรัมนำไปเทลงถาดผสมแล้ว ทำหลุมตรงกลางเป็นรูปปากปล่องภูเขาไฟ สอง ตวงน้ำด้วยกระบอกตวง หนึ่งร้อยยี่สิบห้า มิลลิลิตรตามที่คำนวณปริมาณน้ำไว้ก่อนหน้านี้ และเทน้ำลงตรงกลางภายใน สามสิบ วินาที หลังจากนั้นปล่อยให้ปูนซีเมนต์ดูดซึมน้ำ สามสิบ วินาที สี่ เริ่มสวมถุงมือยางนวดซีเมนต์ให้เข้าเป็นเนื้อเดียวกันใช้เวลา หนึ่ง นาที สามสิบ วินาทีหรือ เก้าสิบ วินาที ห้า นำซีเมนต์เพสที่เตรียมไว้มาปั้นให้เป็นก้อนกลมแล้ว โยนไปมาหกครั้งจากมือข้างหนึ่งไปยังอีกข้างหนึ่ง โดยมือทั้งสองข้างอยู่ห่างกันประมาณ สิบห้า เซนติเมตร วางกรวยโมด้านปลายเล็กลงบนฝ่ามือข้างหนึ่งแล้ว ใช้มืออีกข้างหนึ่งอัดก้อนซีเมนต์ลงในโมด้านปลายใหญ่จนเต็ม นำโมด้านปลายใหญ่คว่ำลงบนแผ่นรอง ส่วนที่ล้นออกทางปลายเล็กใช้ฝ่ามือหรือเกรียงปาดให้หมดเพียงครั้งเดียว หลังจากที่ทำการใส่โมดเรียบร้อยแล้ว ให้นำโมดมาใส่เครื่องทดสอบไวแคทโดยวางไว้กึ่งกลาง ทำการตั้งเข็มไวแคทโดยให้เข็มไวแคทแตะกับเนื้อซีเมนต์เล็กน้อย ทำการล็อกเข็มไว้และตั้งเข็มอ่านค่าให้อยู่ที่ศูนย์ ทำการปล่อยที่ล็อกเข็มเพื่อให้เข็มไวแคทจมลงบนผิวซีเมนต์เพสในเวลา สามสิบ วินาที อ่านค่าที่เข็มไวแคทจมลงเป็นมิลลิเมตรและบันทึกข้อมูล